เอาละครับก็ขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง ซัลเวชัน ซีซั่นที่ หนึ่งสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามให้หน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วย แล้วก็ก่อนที่จะเข้าไปดูกันสำหรับใครที่มีอาการนอนไม่หลับก็สามารถสั่งชาตัวนี้เอาไปกินกันได้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปเลย ถ้าพร้อมจะดูคลิปกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับในตอนเช้าลูกของเกตก็ส่งข้อความมาถามแม่ว่าเธอเนี่ยไปเที่ยวป่ามา แล้วก็น่าจะแพ้พวกพืชอะไรสักอย่างที่อยู่ในป่า ทีนี้จะทำยังไงให้หายคัน แฮร์ริสก็บอกว่าใช้น้ำยาบ้วนปากล้างเลยเดี๋ยวก็หาย เกตก็ชมโอ้โหแฮร์ริสนี่รู้ทุกเรื่องเลยนะ แฮร์ริสบอกว่าเขาเป็นทหารเขาได้รับการฝึกมา มันไม่มีเรื่องไหนหรอกที่เขาไม่รู้ เกตก็เริ่มสังหรณ์ใจไม่ดีละเพราะว่าเมื่อคืนตอนที่เธอกำลังค้นกระเป๋าของแฮร์ริส แฮร์ริสตะโกนถามเธอมาว่าไวน์แดงหกใส่เสื้อผ้า แล้วมันต้องใช้อะไรล้าง ใช้เกลือหรือว่าใช้เพอร์ออกไซด์ล้าง ทั้งๆที่แฮร์ริสจริงๆก็น่าจะรู้อยู่แล้ว แต่เกตก็ไม่ได้บอกความจริงไป แฮร์ริสก็ออกไปทำงาน ตอนนี้เลียมกับคอปก็ยังคงเร่งมือสร้างเครื่อง อี เอ็ม ไดอยู่ แต่ปัญหาของพวกเขาก็คือยังหาความถี่ที่จะมาใช้กับเครื่อง อี เอ็ม ไดไม่เจอเลย อาจารย์ก็เลยบอกว่า โอ้เลียมไม่ต้องกลัวหรอก นี่กูพยายามทำเครื่องนี้มาเจ็ดปีแล้ว ยังไม่สำเร็จเลย เราก็ต้องอดทนกันต่อไป เดเลียสก็เดินเข้ามาถามความคืบหน้าว่านี่เป็นยังไงกันบ้าง เลียมบอกว่านี่จำลองในเครื่อง simulation ดู ยังไม่ได้เรื่องอะไรเลย เลียมบอกว่าเขาไม่ได้นอนมาสี่วันแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปชงกาแฟสักหน่อย คอปก็ถามแดเลียสว่านี่ตกลงว่าคนที่นี่ไม่มีใครรู้เลยใช่ไหมว่าทำไมเราถึงต้องเร่งมือสร้างเครื่อง อี เอ็ม ได้ขนาดนี้เดเลียสบอกว่าที่นี่มีคนรู้แค่สี่คนเอง มีเลียมแล้วก็อาจารย์แล้วก็เขาอีกคนหนึ่งก็คือลาสโล พอเลียมเดินออกมาชงกาแฟก็เจอจิลเลียนแฟนของเขาพอดี เลียมก็งงเฮ้ยนี่มาได้ไง จิลเลียนบอกว่ามีคนชื่อลาสโล คนนี้แวะมาที่ร้านหนังสือของเธอ แล้วก็บอกว่าแดเลียสแทนอยากพบเธอ จะชวนไปกินมื้อเที่ยงกันสักหน่อย จิลเลียนก็คิดว่าสาเหตุที่แดเลียสชวนมาน่าจะมาจากเลียม เลียมก็เอองง แต่ก็เออใช่ใช่น่าจะเป็นเพราะเขาแหละ เคยพูดเรื่องกินเล่นให้แดเลียสฟังนิดหน่อย ก็ไม่นึกว่าเขาจะชวนมากินข้าวด้วย เลียมก็เลยขอตัวไปทำงานก่อนเดี๋ยวเจอกันตอนเย็น พอแฮร์ริสกับเกตรู้ว่ามีงานด่วน ทั้งคู่ก็รีบมาที่เพนตากอน แฮร์ริสเองก็ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้น แต่รู้ว่าทำเนียบขาวส่งคนมาที่นี่ น่าจะมีคำสั่งใหม่อะไรสักอย่าง แล้วคนที่ทำเนียบขาวส่งมาก็คือผู้หญิงคนนี้ เธอชื่อว่าแคร์ ตำแหน่งของเธอก็คือเป็นที่ปรึกษาอาวุโสของประธานาธิบดี และที่เธอมาที่นี่ก็มาถามเรื่องอุกกาบาตว่าไปถึงไหนกันแล้ว แฮร์ริสก็เลยให้ด็อกเตอร์อธิบาย ตอนนี้เราทำการปรับแผนใหม่กันแล้ว แผนใหม่ของเราก็คือ เรายังคงใช้ ไอ โอ โพ ที่โคจรอยู่รอบดาวพฤหัส แล้วก็ปรับวงโคจรใหม่ของดาวเทียมดวงนี้ เพื่อให้ไปชนกับดาวเคราะห์ที่กำลังพุ่งชนโลก ตอนนี้เหลือเวลาแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ วัน ที่ดาวเคราะห์จะพุ่งชนโลก และเราก็มีโอกาส สอง ครั้ง ที่จะทำให้ ไอ โอ โพ วิ่งชนดาวเคราะห์ ในครั้งแรกก็คือ เจ็ด วันหลังจากนี้ และครั้งที่สองก็คือในอีก หกสิบสาม วัน แคร์ก็เลยถามว่าแล้วผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าเกิดเอาจานดาวเทียมไปวิ่งชนดาวเคราะห์ ด็อกเตอร์บอกว่าเรามีการจำลองในคอมพิวเตอร์หลายร้อยเครื่อง จากการจำลองดาวเคราะห์จะแตกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วพลังการทำลายของดาวเคราะห์ที่พุ่งมาชนโลก จะทำให้คนบนโลกยังไม่สูญพันธุ์ แต่ว่าไอ้สะเก็ดดาวเล็กๆที่พุ่งมาชนโลก ดูจากการคำนวณแล้วสะเก็ดดาวพวกนี้จะไม่มาชนประเทศเรา แต่ว่ามันจะตกอยู่ในจีน รัสเซีย แล้วก็มองโกเลีย พอลองคำนวณตัวเลขผู้เสียชีวิตออกมา จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน แคร์ก็บอกว่าโอ้โห หนึ่งพันล้านคนเลยนะนั่นที่ต้องตายบางทีอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำเกตก็บอกว่าเพราะแบบนี้ไงแดเลียสถึงเร่งมือสร้างเครื่อง อี เอ็ม ไดขึ้นมาแล้วถ้าสร้างไอ้เครื่องนี้สำเร็จทุกคนบนโลกจะไม่มีใครตายเลยสักคนเกตก็เลยคิดว่าบางทีเราน่าจะรอโอกาสที่สองถ้าเกิดว่าแดเลียสทำเครื่อง อี เอ็ม ไดไม่สำเร็จค่อยสั่งให้จานดาวเทียมพุ่งชนดาวเคราะห์ก็ยังทันแต่แฮร์ริสบอกว่าถ้าทำแบบนั้นมันก็จะทำให้เรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวที่จะทำให้คนไม่สูญพันธุ์แบบนั้นมันจะยิ่งเสี่ยงขึ้นไปอีกด็อกเตอร์ก็บอกว่าใช่เพราะว่าเราไม่มีหลักประกันอะไรเลยว่าครั้งแรกเราจะทำสำเร็จเกตก็ยังเถียงว่าแต่ถ้าทำครั้งแรกแล้วมันสำเร็จเลยทีนี้มันจะแก้ไขอะไรไม่ได้อีกเลยคนก็จะตายเป็นพันล้านคนจะเอาแบบนั้นกันจริงๆเหรอแคร์ก็เลยบอกว่างั้นเอางี้ตอนนี้เราเหลือเวลาแค่เจ็ดวันก่อนที่จะเริ่มแผนการนี้เธอก็เลยใช้ให้เกตไปบอกแดเลียสว่าตอนนี้แดเลียสเหลือเวลาแค่หกวันที่จะทำให้เครื่อง อี เอ็ม ได้ทำงานได้ถ้ายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าไอ้เครื่องนั้นมันใช้ได้จริงเราก็จะใช้แผนนี้ถึงคนจะตายเป็นพันล้านคนก็ต้องยอมเกตก็คิดหนักเลยปกติเรื่องนี้มันก็ยากอยู่แล้วแล้วเวลาแค่หกวันกับเทคโนโลยีที่มันไม่เคยมีบนโลกแดเลียสจะทำได้ไหมเนี่ยส่วนเลียมที่คาใจเรื่องของแฟนเขาเขาก็เลยมาถามแดเลียสว่านี่แดเลียสจะชวนจิเลียนมาที่นี่ทำไมเขาก็แค่อยากให้เลียมมีสมาธิจดจ่ออยู่กับงานมันก็หมายความว่าอะไรที่เลียมห่วงใยมันก็ควรน่าจะมาอยู่ที่นี่ด้วยนะจะได้หมดห่วงไงทีนี้ถ้าไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็กลับไปทำงานต่อได้พอเลียมเดินออกไปลัดโลก็เดินเข้ามาหาแดเลียสเขาก็บอกว่าเกตอยากจะมาเจอด้วยมีเรื่องสำคัญมากพอเกตเอาเรื่องที่รัฐบาลประชุมมาบอกให้แดเลียสรู้แดเลียสบอกมึงจะบ้าปะเนี่ยมีเวลาแค่หกวันใครมันจะทำได้วะแล้วถามจริงนี่ไอ้พวกนั้นมันคิดนานไหมเนี่ยก่อนที่จะตัดสินใจใช้แผนที่มีคนตายตั้งพันล้านคนมันคงคิดกันไม่ถึงนาทีด้วยซ้ำมั้งเกตก็บอกว่าใช่แต่พวกนั้นก็ให้เวลามาหกวันไงเดเลียสก็เออหกวันหกวันพ่อของดิหกวันมันก็ทำได้แค่นี้แหละเห็นเศษเหล็กอันนี้ไหมมันคือโดรนตัวแรกที่เขาสร้างให้รัฐบาลพอเขาทำครั้งแรกมันก็ไหม้แล้วก็พังเลยแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ทำมันสำเร็จแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็คือเวลาแค่นั้นเองแล้วหกวันมันก็ไม่พอหรอกอย่างน้อยมันก็ต้องประมาณหกสิบวันเกตบอกว่าเธอก็พยายามคุยแล้วแต่เดเลียสมีเวลาไม่ถึงหกสิบวันหรอกเขาให้มาแค่หกวันเดเลียสก็เลยขอร้องให้เกตไปถ่วงเวลาพวกนั้นให้หน่อยจะใช้วิธีไหนก็ได้แต่ว่าช่วยกันหน่อยถ้าดาวเทียม ไอ โอ โพไปชนดาวเคราะห์ดวงนั้นและดาวเคราะห์เกิดแตกเป็นสะเก็ดดาวขึ้นมาทุกอย่างที่เราทำมาก็จบเดเลียสก็บอกขอตัวก่อนเขามีนัดกินข้าวเดเลียสก็มากินข้าวกับจิลเลียนเขาก็ถามเรื่องงานที่จิลเลียนทำอยู่ว่าทำงานอะไรบ้างทำงานประเภทไหนจิลเลียนก็เล่าให้ฟังว่าเธอเนี่ยเป็นนักเขียนเดเลียสบอกว่าเขาก็อ่านนะหนังสือของจิลเลียนนะเธอเขียนเรื่อง Shadow Side ใช่ไหมทั้งคู่ก็คุยเรื่องหนังสือไปเรื่อยๆจิลเลียนก็สงสัยว่าที่เดเลียสชวนเธอมากินข้าวเนี่ยเพราะอะไรกันแน่เดเลียสก็บอกว่าอ๋อเขามีข้อเสนออย่างหนึ่งมาให้ตอนนี้เกตก็กลับมาหาแฮร์ริสอีกรอบนึงแฮร์ริสก็ถามว่านี่เป็นยังไงบ้างเรื่องแดเลียสเดเลียสเขาก็ขอเวลาเพิ่มเกตก็แนะนำว่าบางทีเราน่าจะรอครั้งที่สองถ้าแดเลียสทำไม่สำเร็จจริงๆเราก็ค่อยใช้แผนนั้นแฮร์ริสบอกว่าเกตเนี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยใช่ไหมลองคิดดูว่าถ้ารัสเซียกับจีนได้ข้อมูลนี้ไปคิดว่าไอ้สองประเทศนี้จะไม่ลงมือทำก่อนเราเหรอบางทีพวกเราอาจจะเป็นฝ่ายรับเคราะห์แทนก็ได้เกตถึงจะพูดยังไงแฮร์ริสก็ไม่ยอมฟังแต่เกตก็ยังเชื่อว่าแดเลียสน่าจะทำสำเร็จเกตเธอก็เลยติดต่อไปหาแคร์เพื่อที่จะไปเจรจากับเธอส่วนเลียมก็มาทำงานต่อแต่เขาก็ยังหงุดหงิดเรื่องที่แดเลียสชวนจิเลียนมาที่นี่ทำไม อาจารย์ก็บอกว่าเออช่างมันเถอะนี่รู้ไหมเนี่ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันอยู่เลียมก็บอกว่ารู้สิเรากำลังหาทางช่วยโลกอยู่ไงด้วยการหาความถี่ทีละความถี่ที่มันเข้ากับเครื่อง อี เอ็ม ได้ได้แต่มันก็มีอยู่ สามแสน ความถี่และแถมมันก็มีความถี่เดียวที่จะทำให้เครื่องนั้นขยับได้ต่อให้ตอนนี้เรามีซูเปอร์คอมพิวเตอร์มันก็ไม่มีทางตรวจความถี่ทั้งหมดได้อุกกาบาตได้มาชนโลกก่อนแน่นอนอาจารย์ก็เลยถามว่าอ่ะแล้วงั้นเราจะทำไงกันต่อเลียมก็บอกว่าเราลองตัดความถี่ที่ไม่น่าจะใช่ออกไปไหมอาจารย์คิดว่าแบบนั้นมันเสี่ยงเกินไปบางทีเราอาจจะตัดตัวที่ใช่ออกไปก็ได้มันจะทำให้เสียเวลาเปล่าเลียมก็ถามว่าเราจะให้ทำยังไงล่ะเราลองเสี่ยงตามที่แดเลียสบอกไหมอาจารย์ก็โหแดเลียสมันไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์มันก็แค่คนดังคนหนึ่งตอนนี้มันก็มีแต่เราสองคนนี่แหละที่จะทำเครื่องนี้ให้มันสำเร็จได้เลียมก็เอ้ยหงุดหงิดเว้ยเขาก็เลยออกไปเล่นเกมแก้เครียดจินเลียนก็มาหาเลียมพอดีเธอก็ถามว่านี่ดีใจหรือเปล่าที่เธอมาอยู่ที่นี่เลียมก็บอกเออดีใจสิจินเลียนก็เลยบอกว่าเธอมีข่าวดีจะมาบอกตอนนี้เดเลียสชวนเธอมาทำงานที่นี่แล้วทีนี้เราสองคนก็จะได้เจอกันตลอดฮะใช่เหรอจินเลียนลองคิดดูนะว่านี่มันไม่แปลกเหรออยู่ๆเดเลียสจะชวนเธอมาทำงานทำไมพอพูดอย่างนี้จินเลียนก็โมโหสิแค่เธอไม่ได้จบ เอ็ม ไอ ที มาแล้วเธอก็ทำงานแค่เป็นนักเขียนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งมันก็ไม่ได้แปลว่าเธอจะมาทำงานที่นี่ไม่ได้จินเลียนก็เลยงอนแล้วก็กลับไปที่โรงแรมเลียมก็เลยมาหาแดเลียสนี่ถ้าจะชวนแฟนเขามาทำงานที่นี่ก็น่าจะบอกเขาสักหน่อยแล้วถ้าจินเลียนยังอยู่ที่นี่ก็กลายเป็นว่าเขาต้องโกหกจินเลียนทุกวันคนที่ลำบากใจเนี่ยก็คือเขาแดเลียสก็บอกเอองั้นก็บอกไปเลยดิแล้วบอกได้ที่ไหนล่ะอย่างแรกเลยนะมันขัดต่อความมั่นคงของชาติเราจะปล่อยเรื่องนี้ให้คนอื่นรู้ไม่ได้ไม่ใช่หรือไงแล้วอย่างที่สองเนี่ยตอนนี้จินเลียนยังมีความสุขอยู่ทำไมต้องเอาเรื่องทุกข์ใจไปบอกเธอด้วยเดเลียสก็บอกเออใจเย็นก่อนงั้นเราก็แค่เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับก็พอเลียมก็สงสัยอยู่นานแล้วนี่ตกลงว่าเดเลียสกำลังทำอะไรอยู่กันแน่แล้วจากที่ผ่านมามันก็มีแค่เขากับอาจารย์ที่นั่งทำ อี เอ็ม ได้กันอยู่ส่วนเดเลียสก็ออกไปกินข้าวกับแฟนของเขาเดเลียสบอกว่าทุกอย่างที่เขาทำมันมีเหตุผลของมันแต่ตอนนี้ยังไม่บอกเขาเนี่ยอยากให้เลียมทำเรื่องสำคัญอย่าง อี เอ็ม ได้ให้เสร็จให้มีสมาธิกับเรื่องนี้มากที่สุดแค่นั้นพอไม่ใช่เอาเวลามาตั้งแง่กับเขาแล้วตอนนี้เขาก็ขอตัวก่อนเพราะว่าเขามีนัดผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่าอแมนด้าเธอก็เป็นนักข่าวหน้าใหม่ไฟแรงแล้วก็คอยตามสืบเรื่องที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ตอนนี้เธอก็เลยมาสืบหาข้อมูลกับแดเลียสเพราะเธอก็คิดว่าแดเลียสกับรัฐบาลน่าจะมีแผนร่วมกันและที่แดเลียสเรียกอแมนด้ามาคุยในวันนี้เพราะเขาเห็นว่าอแมนด้าเนี่ยตื้อเก่งมากแล้วแดเลียสก็รู้สึกได้ว่าอแมนด้ากำลังตามหาสกู๊ปเด็ดสักสกู๊ปหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตการงานเธอดีขึ้นมากเขาก็เลยถามตรงๆว่าตอนนี้อแมนด้ากำลังตามข่าวอะไรอยู่เธอก็เลยเปิดรูปภาพให้ดูมีข่าวว่าเกตคนจากกระทรวงกลาโหมกำลังขนย้ายยูเรเนียมไปที่แทนอินดัสทรีในตอนกลางคืนเดเลียสมีความเห็นกันเรื่องนี้ว่ายังไงแหมอีนี่มันร้ายเดเลียสก็เลยเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเขากำลังมีโปรเจกต์ส่งยานไปดาวอังคารอยู่มันก็เป็นความร่วมมือของเขากับรัฐบาลที่จะใช้ยูเรเนียมพวกนี้เพื่อส่งยานไปที่ดาวอังคารอแมนด้าไม่เข้าใจแค่ส่งยานไปดาวอังคารมันน่าตื่นเต้นตรงไหนเดเลียสก็เลยเล่าให้ฟังต่อว่าตอนนี้บริษัทของเรากำลังเขียนอัลกอริทึมที่มันซับซ้อนขึ้นมาเพื่อที่จะส่งกลุ่มคนไปที่ดาวอังคารและตอนนี้พวกเรากำลังคัดเลือกกลุ่มคนนั้นอยู่อแมนด้าก็เลยถามว่าแล้วนี่เธอจะต้องทำยังไง ถึงจะได้ทำข่าวนี้เดเลียสก็เลยบอกว่าคือมันแบบนี้ตอนนี้ข้อมูลของโครงการนี้ทุกอย่างถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วถ้าเกิดอแมนดาตีพิมพ์รูปเมื่อกี้ที่เพิ่งเอามาให้เขาดูรับรองเลยว่าทนายของเขาเนี่ยคงไม่ปล่อยคุณไว้แน่ส่วนรัฐบาลสหรัฐเองก็เช่นกันคงจะไม่ยอมแน่ถ้าเกิดว่ามันมีข่าวหลุดออกไปเพราะฉะนั้นถ้าอแมนดาอยากเป็นนักข่าวต่อไปก็แนะนำให้เซ็นเอกสารนี้ซะแล้วก็ส่งรูปนั้นมาให้ทางเราอแมนดาถามว่านี่มันเกี่ยวข้องกับโครงการแอตลาสหรือเปล่าเดเลียสบอกว่าไม่รู้โครงการแอตลาสคืออะไรเขาไม่เคยได้ยินเลยอแมนดาก็โอเคเธอก็ยอมเซ็นเอกสารได้โดยดีเพราะไม่อยากมีปัญหาเกตตอนนี้ก็มานัดเจอกับแคร์เธอก็พยายามกล่อมแคร์ว่าอย่าเพิ่งใช้แผนที่คิดขึ้นมาได้เลยถ้าทำแบบนั้นเนี่ยคนอาจจะตายเป็นพันล้านคนก็ได้เธออยากให้แคร์เนี่ยไปช่วยคุยให้หน่อยบอกให้ทุกคนรอแดเลียสก่อนไม่งั้นมันจะมีคนตายเยอะแยะเลยแคร์เองก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหรอกแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีทางเลือกเพราะว่าเธอเองก็ต้องลำบากใจเหมือนกันลองคิดดูว่าเธอต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านประธานาธิบดีว่าเราต้องสละสัก สองสาม ประเทศเพื่อให้พวกเราปลอดภัยเธอเองก็ลำบากใจเหมือนกันแล้วที่เกตมาขอร้องเธอในวันนี้เกตเนี่ยไม่กลัวเลยเหรอมันเป็นการข้ามหน้าข้ามตาแฮร์ริสที่เป็นหัวหน้าเธออีกนะเกตก็เลยถามว่านี่แคร์มีลูกหรือเปล่าตอนนี้เธอมีลูกสาวอยู่หนึ่งคนแล้วเวลาที่เธอมองหน้าลูกเธอก็รู้สึกได้ว่าเวลาที่เธอทำงานเธอควรทำสิ่งที่มันถูกต้องด้วยงั้นก็ขอแนะนำว่าให้เวลาเดเลียสตามที่เขาต้องการแล้วถ้าเดเลียสทำไม่ได้พวกเราค่อยใช้โอกาสที่สองให้ดาวเทียมพุ่งชนอุกกาบาตถ้าทำตามนี้มันมีโอกาสที่จะต้องไม่เสียใครเลยแคร์ก็เลยเอาเรื่องที่เกตพูดมาคิดส่วนเหลียมก็มาทำงานต่อแล้วในบริษัทของแดเลียสมันจะมี เอ ไอ อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเทสสามารถคุยโต้ตอบกับคนได้เหมือนจาวิสในไอรอนแมนเลยเหลียมก็เลยถามว่านี่รู้ไหมทำไมแดเลียสถึงเป็นคนทุเรศจังเลยเทสก็ตอบว่าไม่รู้เธอไม่เข้าใจคำถามนี้เหลียมก็เลยบ่นโหไอ้นี่ เอ ไอ ปัญญาอ่อนนี่หว่าเหลียมก็ถามความคืบหน้าตอนนี้เหลือความถี่อีกเท่าไหร่ที่เราต้องทดสอบเทสก็บอกว่าเหลือทั้งหมด สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้า ความถี่โอ้โหไอสัตว์ไม่ลดลงเลยอาจารย์บอกให้ใจเย็นก่อนที่เราทำอยู่มันก็เหมือนการวิ่งมาราธอนนั่นแหละเหลียมก็นึกขึ้นมาได้เอ้ยบางทีเราก็น่าจะจัดความสำคัญของมันนะถ้ามันมีนักวิ่งอยู่ สามหมื่น คนมันก็ใช่ว่าทุกคนจะชนะเสมอไปเราแค่ต้องบีบให้มันแคบลงหาคนที่อาจจะมีสิทธิ์ชนะมากที่สุดแล้วก็ตัดคนที่ไม่มีสิทธิ์ออกไปอาจารย์ก็เออแล้วจะทำยังไงล่ะเหลียมก็เลยถามเทสว่านี่เทสมีอัลกอริทึมที่ใช้คาดการณ์หรือเปล่าเทสก็บอกว่ามีเธอใช้มันเพื่อการคาดการณ์ความต้องการของแดเลียสเหลียมก็เลยสั่งว่างั้นเทสก็ช่วยวิเคราะห์ความถี่ที่เราทดสอบแล้วมันล้มเหลวว่ามันเป็นเพราะอะไรจากนั้นก็จัดอันดับความสำคัญของความถี่ที่เหลือที่มันจะมีสิทธิ์ทำให้ยานเคลื่อนที่ได้เทสก็บอกว่าเดี๋ยวเธอจะใช้ระบบวิเคราะห์ลองดูให้คอปก็ทำหน้าเอื่อมๆนี่เหลียมเองสั่งให้หุ่นยนต์เดาหาความถี่เนี่ยนะใช่เลยอาจารย์แต่ว่าเราต้องเดาอย่างมีหลักการไงเราไม่มีเวลาตรวจความถี่ทั้งหมด สามแสน ความถี่หรอกเดี๋ยวเทสจะวิเคราะห์ความถี่มาให้เราเองจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงเหลียมกับอาจารย์ที่ไม่ได้นอนมาหลายวันทั้งคู่ก็หลับกันคาโต๊ะจากนั้นเทสก็หาความถี่เจอแล้วก็บอกว่าตอนนี้เราเจอความถี่ที่เข้ากับเครื่อง อี เอ็ม ได้ได้แล้วเหลียมก็เฮ้ย เจอแล้วเหรออาจารย์ตื่นเลยนี่ตายยังเนี่ยอาจารย์ก็เออไหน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 เลียมบอกว่ารีบไปที่เครื่อง simulation เลยไปลองดูว่ามันจะได้หรือเปล่าพอเลียมลองป้อนข้อมูลเข้าโปรแกรมดูในระบบ simulation ดูเหมือนว่า อี เอ็ม ไดจะทำงานได้ตามปกติอุ้ยอาจารย์กับเลียมก็ดีใจมากไดเลียก็เดินเข้ามาพอดีเขาก็คิดไว้แล้วว่าทั้งสองคนต้องทำได้แน่ขั้นตอนต่อไปเราก็สร้างไอ้เครื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้เพนตากอนต้องการเห็นเครื่องต้นแบบภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงอาจารย์ก็โอ้โหเป็นไปไม่ได้หรอกพ่อมึงตายเหรอแดเลียสสี่สิบแปด ชั่วโมงใครจะไปทำได้ไดเลียสก็บอกว่าทำได้สิเพราะว่าเมื่อกี้คุณทั้งสองคนเพิ่งแหกกฎข้อที่สามของนิวตันมาเองทีนี้อะไรมันก็เป็นไปได้แล้วทีนี้ไปตามคนทั้งบริษัทมาช่วยทำเครื่องนี้เลยเลียมก็ถามว่านี่เอาจริงเหรอเนี่ยเอาจริงดิไปตามไว้หมดเลยพอตอนเช้าไดเลียสก็ส่งข้อความไปหาเกตบอกว่าตอนนี้เครื่อง อี เอ็ม ไดต้นแบบพร้อมแล้วทางเลียมกับอาจารย์ก็เพิ่งสร้างเครื่องนี้เสร็จแล้วก็ยังไม่เคยทดสอบจริงๆเลยสักครั้งอาจารย์บอกว่าตอนที่เลียมใส่ข้อมูลลงในเครื่องอย่าทำให้เครื่องมัน overload เกินแล้วกันจากนั้นคนระดับสูงของรัฐบาลทุกคนก็มากันที่นี่ไดเลียสก็อธิบายโปรเจกต์นี้คร่าวๆการท่องอวกาศก็เหมือนการท่องทะเลทรายนั่นแหละนักเดินทางในทะเลทรายมันก็มีขีดจำกัดอยู่ที่ว่านักเดินทางคนนั้นจะขนน้ำไปได้มากแค่ไหนเพื่อเป็นพลังงานให้กับตัวเองแต่ลองนึกภาพตามดูถ้าเกิดนักเดินทางคนนั้นพาเครื่องสร้างน้ำไปด้วยเขาก็จะเดินทางได้ไร้ขีดจำกัดมันก็เหมือนเครื่อง อี เอ็ม ไดตัวนี้แหละที่สามารถสร้างพลังงานได้เองแล้วก็สามารถเดินทางไปได้ทุกที่แล้วถ้าเกิดว่าไอ้เครื่องต้นแบบตัวนี้มันขยับได้แค่สักหนึ่งมิลลิเมตรมันก็ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ของวงการวิทยาศาสตร์แล้วก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจัดเลยเลียมเปิดเครื่องให้เขาดูไปเลียมก็เปิดเครื่องดูแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยไอ้พวกคนที่มาดูก็งงนี่ตอนนี้พวกเรากำลังดูอะไรกันอยู่เดเลียสบอกว่าเออจริงๆตอนนี้ยังไม่มีอะไรเขาก็ไปถามเลียมว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเลียมก็บอกไม่รู้ตอนนี้เราก็ล็อกความถี่ไว้ที่เดิมแล้วแต่ว่ามันไม่ขยับเลยเดเลียสก็เลยสั่งให้เพิ่มพลังงานขึ้นไปอีกเอ้ยไม่ได้หรอกเขาบอกว่าอย่าทำให้เครื่องมันเกิน overload เดี๋ยวเครื่องมันจะพังเอาเอ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องสนแล้วถ้าเราไม่ทำตอนนี้ทุกอย่างก็จบเลียมก็เลยทำตามที่เดเลียสสั่งก็คือทำให้เครื่อง อี เอ็ม ไดมันทำงานมากขึ้นและสุดท้ายเครื่องมันก็เกิด overload และเครื่องก็ระเบิดเดเลียสก็โอ้จบเลยทุกคนจากรัฐบาลก็พากันกลับมันก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ดูแล้วแหละอาจารย์ก็เลยบอกว่าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเร่งเครื่องมากเกินไปเห็นไหมเนี่ยมันพังเลยเนี่ยเดเลียสก็เอาแล้วจะให้ทำยังไงก็เครื่องมันไม่ขยับเลยเราก็แค่ต้องด้นสดหน้างานเลียมก็เออแล้วมันขยับไหมล่ะแถมเครื่องยังพังอีกมันก็ตามที่อาจารย์ก็พูดจริงๆเดเลียสเนี่ยไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์เขาก็เป็นแค่คนดังคนหนึ่งเดเลียสก็ถามว่านี่คิดแบบนี้จริงๆเหรอไฮริสตอนนี้ก็ตัดสินใจว่าจะสั่งให้ ไอ โอ โผวิ่งไปชนดาวเคราะห์แต่แค่บอกว่าให้ไฮริสรอไปก่อนบางทีเดเลียสอาจจะต้องการเวลาจริงๆก็ได้ไอ้เครื่องที่เขาสร้างขึ้นในโปรแกรม simulation มันก็ได้ผลอยู่บางทีเขาอาจจะแค่ต้องปรับแต่งเครื่องอีกนิดหน่อยเครื่องมันก็น่าจะใช้งานได้ไฮริสบอกว่าไอ้เครื่องนั้นมันก็แค่ได้ผลในทางโปรแกรมของจริงเนี่ยแคร์ก็เห็นไปแล้วไม่ใช่หรือไงว่ามันระเบิดไม่เหลือซากเลยปกติเนี่ยแคร์น่าจะเป็นคนหัวดื้อมากกว่านี้นี่โดนใครกล่อมมาหรือเปล่าหรือว่าเป็นแดเลียสกล่อมมาแคร์ก็บอกว่าไม่ใช่แดเลียสหรอกเป็นคนอื่นแฮร์ริสก็เลยวิ่งมาหาเกตที่ห้องมาแบบโมโหเลยเขาก็ถามเกตว่านี่ทำงานข้ามหน้าข้ามตาผมไปได้ไง แถมไปทำเรื่องนี้ลับหลังเขาอีกอ้าวงานเข้าซะแล้วเธอบอกว่าเธอแค่คิดว่าทำสิ่งที่มันถูกแฮร์รี่ก็เลยเอาต่างหูมาคืนงั้นไอ้เรื่องนี้เกตก็คิดว่ามันถูกต้องด้วยใช่ไหมตอนแรกก็เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญบางทีไอ้ต่างหูอันนี้อาจจะติดเสื้อผ้าของเขาแล้วก็หล่นลงไปในกระเป๋าแต่ดูจากที่เกตทำวันนี้นี่เกตทำอะไรลงไปแล้วบ้างเนี่ยเกตก็ไม่ได้บอกอะไรแต่เธอก็พยายามขอโทษถ้าอยู่ในเหตุการณ์ปกติเธอไม่ยอมทำอะไรแบบนี้แน่นอนแฮร์รี่ก็บอกว่าได้เกตเลือกที่จะทำแบบนี้งั้นเขาจะเลือกบ้างทางเลียมก็มานัดเจอกับจิลเลียนทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะคืนดีกันแล้วเลียมก็เลยถามว่านี่ตกลงเดเลียสเสนองานอะไรให้ทำเหรอจิลเลียนก็บอกว่าเดเลียสเขามีแผนที่จะสร้างนิคมบนดาวอังคารไงตอนนี้เรากำลังเลือกประชากรที่ต่ำที่สุดอยู่ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบคนไงเลียมก็เอ้ยเรื่องนี้คุ้นๆจังวะงั้นตอนนี้จิลเลียนก็ได้รับหน้าที่ที่จะเลือกคนหนึ่งร้อยหกสิบคนไปที่ดาวอังคารใช่ไหมจิลเลียนก็บอกว่าใช่แต่มันก็แค่โครงการสมมุติไม่ใช่เหรอโจทย์ของเราก็คือเราเนี่ยจะเลือกใครในการสร้างประชากรถ้ารู้ว่าโลกกำลังจะถึงจุดจบแต่มันก็น่าแปลกตรงที่เดเลียสบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการเร่งด่วนเลียมก็เพิ่งเข้าใจเดเลียสเดเลียสเขามีเหตุผลสลับทุกอย่างจริงๆแล้วตอนนี้ที่เพนตากอนทุกคนก็ยืนลุ้นรอคำสั่งจากท่านประธานาธิบดีจากนั้นท่านก็โทรมาสั่งแฮร์ริสว่าให้เริ่มแผนได้แฮร์ริสก็เลยสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อมเริ่มแผนการทันทีโดยเริ่มจากการเปลี่ยนวงโคจรของดาวเทียมไอโอโพเพื่อให้มาชนกับดาวเคราะห์เกตก็นึกในใจตอนนี้พวกเราเพิ่งสั่งฆ่าคน หนึ่งพัน ล้านคนแบบนี้มันดีแล้วจริงๆเหรอพอเปลี่ยนวงโคจรเสร็จที่เหลือก็รอเวลาให้ไอโอโพวิ่งชนดาวเคราะห์ทุกอย่างตอนนี้ก็เป็นไปตามปกติเดเลียสเองก็รู้ว่าตอนนี้รัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่เขาก็ส่งข้อความไปบอกเกตว่าเขาขอโทษแล้วเรื่องนี้มันยังไม่จบเขายังมีอีกวิธีหนึ่งจากนั้นเพนตากอนก็ได้รับการแจ้งเตือนว่ายานไอโอโพมีปัญหาเครื่องยนต์ของยานเนี่ยมีการลุกไหม้มากเกินไปแล้วทำให้มีการเปลี่ยนวงโคจรด็อกเตอร์ก็ลองเช็คดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนี้มันมีคนส่งคำสั่งไปหาไอโอโพให้มีการเผาไหม้เครื่องยนต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แฮร์รี่ก็เลยติดต่อไปหานาซาว่าใช่นาซาหรือเปล่าที่เป็นคนส่งคำสั่งนี้ไปนาซาก็บอกว่าไม่ใช่มันก็มีคนบอกว่าสัญญาณที่ส่งไปหาไอโอโพไม่ได้มาจากเพนตากอนแต่ว่ามาจากที่อื่นแฮร์รี่บอกว่าช่วยอธิบายเรื่องนี้ทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ด็อกเตอร์บอกว่าเรื่องนี้อธิบายได้อย่างเดียวมีคนแฮ็กดาวเทียมของเราแฮร์รี่ก็เลยสั่งให้หาข้อมูลของจีนรัสเซียแล้วก็อิหร่านมาด้วยเขาต้องการรู้เดี๋ยวนี้ว่าเป็นแฮกเกอร์กลุ่มไหนมันเป็นไปได้ว่าถ้าข่าวนี้เกิดรั่วออกไปมันก็อาจจะมีคนไปร่วมมือกับต่างชาติแล้วก็เป็นไส้ศึกให้พวกนั้นต้องหาคนที่มีเจตนาแล้วก็แรงจูงใจให้ทำเรื่องนี้เกตก็ลองคิดดูคนที่มันจะทำเรื่องแบบนี้ได้มันก็น่าจะมีแค่คนเดียวนี่หว่าหรือว่ามันจะเป็นแดเลียสอแมนดาเธอก็ยังไม่ลดละความพยายามที่จะสืบข่าวของแดเลียสกับรัฐบาลแล้วก็โครงการแอตลาสมันก็เลยมีคนหนึ่งมาขับรถชนเธอเพื่อไม่ให้ข่าวเรื่องดาวตกรั่วออกไปเกตก็พยายามติดต่อไปหาแดเลียสแต่ว่าติดต่อไม่ได้เลยไม่รู้ว่าตอนนี้แดเลียสกำลังจะไปที่ไหนและกำลังจะทำอะไรอยู่กันแน่